That fucking nobody is John Wick.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยูซีการ Art Talkative ไกลครั้งในนี่คือสกู๊ป John Wick นะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับอ่าจุดจับผิดจวิภาคแรกใช่ไหม แต่เมื่อคืนนี้ตัวอย่าง The Continental ก็ได้ออกมานะครับ ซึ่งดูตัวอย่างแล้วเฟี้ยวแน่นอนนะครับ ถึงแม้อาจตัวอย่างก็อาจจะยังไม่โชว์ฉากบู๊อะไรมาก แต่ดูจากสไตล์การเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆ พอกับตัวหนัง John Wick เลยนะครับซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้มา reaction แต่จะมาดูตัวอย่างว่าเออมันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าผมดูตัวอย่างมาแล้วในเมื่อคืนนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างใน Continental Peacock Original ตอนแรกผมก็กังวลมากว่าเพราะแพลตฟอร์ม Peacock เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศไง Peacock แปลว่านกพิราบหรือว่านกยูงวะจะไม่ได้แล้วเหมือนกัน Peacock Original นะครับ แต่ตอนหลังรู้ว่าอ่ะไอเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มของอเมริกาใช่ไหมแต่ในทั่วโลกอ่ะอย่างบ้านเราเนี่ยก็จะดูใน Amazon Prime นั่นเองหรือ Prime Video นะครับเรียกว่าค่อยยังชั่วนะครับ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นิวยอร์กอย่างที่เขาแจ้งมาสักพักใหญ่นะครับว่า Project The Continental เนี่ยมันจะเป็น prequel ของจักรวาลหนังนักฆ่าในตำนานที่ตัววินสตันจะเป็นพระเอกของเรื่อง ที่เหมือนจะเป็นเรื่องราวของเขาเนี่ยตอนมาเป็นผู้จัดการโรงแรม Continental สาขานิวยอร์กนะครับ From the World of John Wick อ่าเหรียญตราในตำนาน มีระบบทำความสะอาด Come to Tea Part Event ก็เป็นมินิซีรีส์ที่สั้นพอสมควรเลยนะ ความยาวของตอนเท่าที่รู้มาคือ เก้าสิบ นาที มีเพียงแค่ สาม ตอนเท่านั้น และในเหมือน สาม ตอนเนี่ยเหมือนเขายังไม่บอกว่ามันจะเป็นอีเวนท์ที่ต่อเนื่องกันขนาดไหน เราไปว่ามันเป็นอีเวนต์น่าจะมาจากมุมมองของหลายตัวละครละมั้ง แต่อาจจะมีเหมือนตัววินสตันเป็นศูนย์กลางเขาได้นะครับ นี่ตัวละครมากมาย พูดตามตรงผมไม่รู้จักใครสักคนดารา แต่มันมีคนหนึ่งอ่ะมีเมลกิฟสันเล่นด้วย ดาราระดับในตำนานนะครับผู้กำกับตำนานอีกคนหนึ่งด้วย แต่รู้สึกว่าในตัวอย่างนี้เรายังไม่เห็นเขานะ ที่เจ๋งก็คือเราจะได้เห็นการแบบอาวุธในยุคเจ็ดสิบด้วยนะครับ ซึ่งเอาจริงปืนยุคปัจจุบันหลายปืนมันก็เป็นปืนยุคเก่าที่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่เนาะแต่โนแม้ยุคเจ็ดสิบมันก็เป็นยุคที่มีแฟชั่นดีไซน์ให้ดูแตกต่างไงแต่ยุคสมัยนะครับ ผมก็อยากเห็นว่าเออนักฆ่าชุดสูทสุดเนียม Continental ยุคเจ็ดสิบนั้นเขาบู๊กันยังไง เพราะเท่าที่จำได้ในเท่าที่ดูหนัง John Wick สามสี่ภาคมาเนี่ย ชุดกันกระสุนยุคเจ็ดสิบมันก็น่าจะมีแหละ แต่มันไม่ได้ทันสมัยเหมือนกับชุดสูทใน John Wick ที่เราเห็นในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะอย่างชุดสูทที่ John Wick ใช้มาแต่ภาคสองอ่ะแกก็เพิ่งได้ของใหม่มาในภาคสองนะครับ ในภาคแรกแกยังเป็นเหมือนชุดเกราะกระสุนสไตล์พวกแบบตำรวจอยู่เลยนะครับ อ่าแน่นอนมีปาร์ตี้เหมือนเดิม มีตัวละครที่ เก๋ดีเนี่ยแหละความหมายนะครับ นี่เรามี <laughs> เรามีเรามีนักฆ่าสไตล์นินจาอย่างที่บอกแหละนักฆ่าของโลก John Wick มันเราอย่าไปดูความสมจริงอะไรมากแต่เรามาดูสไตล์ของมันและฉาก stunt ที่ ดูดี เพราะมันไม่เหมือนคือถึงแม้หนังมันจะดูโม้ยังไงเขาก็พยายามทำฉาก stunt ให้มันดู เรียกว่าไงนะมันดูสมจริงที่สุดเพื่อรู้ว่าเอ้ยนักแสดงคนเนี่ยเขาเจ็บตัวกันจริงๆนะครับ เมื่อกี้สาวในหน้ากากครึ่งหน้าเหมือนเป็น gimmick Easter egg รู้สึกว่าไอ้กิมมิคนี่ผมเคยเห็นในอนิเมะหรือว่าหนังเรื่องอื่นๆนะแต่ผมจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะครับ แต่ดูสไตล์ดินี่คือชุดยุคเจ็ดสิบใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมรู้สึกว่าชุดมันดูอนาคตมากๆนะครับ อ่ะนินจาเนี่ยเออดูแบบอดีตอดีตหน่อยเนาะ อ่าคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เล่นเป็นวินสตันนะครับ Continental สาขานิวยอร์กในยุคเจ็ดสิบ ก็แปลกใจว่าทำไมเราถึงไม่เห็นเมลกิฟสันเนาะ รู้เขาเป็นตัวละครลับกันแน่ ก็มันอาจจะตัวละครลับแบบเขาก็บอกอยู่เมลกิฟสันจะมาเล่นนะครับ The Continental from the World of John Wick มันต้องมีชื่อ สร้อยมาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อคนดูไม่รู้เรื่องไงเพราะ Continental เนี่ยรู้สึกว่าแปลภาษาไทยตรงๆมันแปลว่าทวีปนะ คือเกิดเป็น Continental เฉยๆเนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าคือซีรีส์อะไรนะครับมันต้องเพิ่มชื่อสร้อยมา From the World of John Wick Check in Begin ในเดือนกันยายนปีนี้นะครับยี่สิบสามปีนี้ใช่ไหม ก็เรียกว่าเออเราจะได้เห็นจักรวาลของ John Wick ที่มันในรูปแบบหลากหลายมากขึ้นปีนี้เราก็ได้ดู John Wick สี่ไปแล้วปีหน้าก็ได้ดูภาคแยก ไอ้บาเลริน่าด้วยนะครับที่อนาเดอามัสเล่น ก็เรียกว่าจักรวาล John Wick นี่ยังไปได้ต่อนะครับถ้าคนดูยังสนับสนุนต่อ ก็ถือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่หาได้ยากตอนนี้คือผู้กำกับอะรู้สึกว่าในข้อมูลของเว็บแบไต๋อะ ผู้กำกับของสามตอนเนี่ยจะมีสองคนด้วยกันนะครับคนแรกกำกับสองตอนก็คือคนโคลินวูดเดล ที่อ่ากำกับ หนังมาก่อนเรื่อง The Book of Ali นะครับส่วนตอนที่สามเนี่ยกำกับโดยชาร์ลอตต์ บลัดสตอร์ม ผู้กำกับ The Lord of the Ring The Rings of Power ตอนเนี้ย <laughs> ซึ่ง A Ring of Power นี่แหละที่ค่อนข้างจะกังวลแต่นั่นน่าโทษที่บทด้วยแหละถ้าผู้กำกับอาจจะเอามา work ก็ได้แต่เพราะว่าผมยังไม่ดูไม่เคยดู Book of Ali ไง ผมไม่แน่ใจว่าเขาก็ยังคงสไตล์ฉาก stunt อยู่หรือเปล่าประมาณว่าฉากบู๊ต้องมีนักแสดงแบบบู๊เจ็บตัวกันแล้วมีสไตล์นะครับเพราะมันเป็น จุดเด่นของ John Wick มาตลอดไง ก็บอกว่า ในแฟรนไชส์ John Wick แฟรนไชส์อื่นที่ไม่ได้กำกับโดยแชส สตาเฮลสกี้เนี่ยก็บอกว่าผู้กำกับนั้นจะมีวิสัยทัศน์ในการกำกับแอคชั่นที่เป็นสไตล์และก็ยังคงมีกลิ่นอายความเป็น John Wick อยู่นะครับ ดูจากดาราที่เห็นนะครับว่าผมไม่รู้จักใครสักคนนอกจากเมลกิฟสันนะครับพอเป็นดาราอาวุโสแล้วก็ผู้กำกับในตำนานเนาะ มีนักแสดงที่จะมาเล่นเป็นชารอนในวัยหนุ่มด้วยซึ่งก็ชารอนปัจจุบันก็คือแลนซ์เรดดิกที่เสียชีวิตไปนะครับ ฉายทั่วโลกกันยายนปลายปีนี้ ทาง Prime Video ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครรอกันได้นะครับใน Prime Video เอง ก็ อ่ะอันนี้บ่นนอกรอบหน่อย Prime Video ผมสมัครหลายแพลตฟอร์มมากใช่ไหมผมสมัครทั้ง Netflix เอช บี โอ Disney Plus Bilibili แล้วก็รวมถึง Prime Video ด้วย ก่อนที่เขาจะมาเปิดตัวในไทยเนี่ยมันก็มีหนังแบบภาษาไทยซับไทยมาบ้างนะครับแต่ที่ผมสมัครส่วนใหญ่คือเมาเกม เมื่อใครสมัคร Prime Video เนี่ยเขาไปดีลกับ Twitch ด้วยมั้งที่จำได้นะครับและเขาจะแจกเกมทุกเดือนบางเดือนมันก็ได้คุ้มแหละอย่างเมื่อหลายเดือนก่อนมีทั้ง Mass Effect Legendary Edition เออได้ของดีมาเนาะบางเดือนมี The Elder Scrolls Oblivion กับ Morrowind เกมเก่าหน่อยแต่ก็เป็นเกมดี ถึงแม้ช่วงหลังเกมอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่มาเกมก็มีอยู่แล้วเพราะเป็นเกมที่แจกฟรีใน Epic นะครับอย่างเดือนนี้ได้ Wolfenstein New Order มั้ง อ่ะอันนี้ก็สนเกมไงผมหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทได้เกมก็ถือโอเคอยู่หลายเกมด้วย ส่วนคอนเทนต์เนี่ย มันน่าจะเป็นคอนเทนต์แพลตฟอร์มที่มีแพลตฟอร์มภาษาไทยที่น่าจะแย่ <laughs> ค่อนข้างจะดูแย่เลยนะคือ ก่อนเปิดตัวอ่ะบางเรื่องมีซับไทยบ้างมีไม่มีบ้างมันเข้าใจได้แต่พอเปิดตัวไปทางการอ่ะเรื่องแรกผมดูก็คือไอ้ The thirteen Lives ใช่ไหมเด็กติดถ้ำนะครับถ้ำหลวง เรื่องนั้นก็มีทางภาคไทยซับไทยไง แต่ปัญหาคือเขาก็เอาหนังเก่าหลายๆเรื่องมาแต่ส่วนใหญ่มันไม่มีซับไทยมีแต่ซับอังกฤษผมดูเจสันบอร์นน่ะตอนผมดู The Bourne Identity ใน เอช บี โอ อันนั้นมีภาคไทยซับไทยเพราะแต่เพราะ เอช บี โอ Go มีเพียงแค่ภาค Identity กับอ่า Legacy แล้วก็เจสันบอร์นภาคล่าสุดส่วน Supremacy กับ Ultimatum เนี่ยมันอยู่ใน Prime อ่ะ Supremacy มีมีซับไทยแต่ Ultimatum ไม่มีซับไทยผมก็เลยงงนะว่าแบบเขาเขาดิวกันยังไงเขาเอานำเข้ามายังไงทำไมไม่ทำซับไทย และสิ่งที่แย่กว่าก็คือซับนรก คนเหล็กภาคแรกใน Amazon Prime มีคนเหล็กหนึ่งกับสอง อ่าภาคแรกมีภาคไทยมีซับไทยภาคสองมีเพียงแค่ซับไทยเนาะภาคสองซับไทยปกติไม่มีปัญหาแต่ภาคแรกตอนผมจะดูซับไทยเนี่ยซับไทยแม่ง Google Translate มากคือมัน ซับได้โคตรแย่ และถึงตอนนี้เหมือนจะยังไม่แก้เลยมั้ง Apocalypse Now เองตอนแรกซับไทยมันก็โอเคแต่พอหลังซับมันเหมือนเกยอ่ะซับมันเหมือนรู้สึกเหมือนมัน delay มั้งก็เลยค่อนข้างจะเสียความรู้สึกกับ Prime Video อยู่นะครับคือหนังใหม่ๆอ่ะไม่มีปัญหาหรอกก็คงแบบใส่ภาคไทยซับไทยมาอย่างดีเนอะไหมแต่พวกหนังเก่าๆที่เขานำมาลงอ่ะมันมีปัญหาตลอดนะครับ แล้วหนังหลายเรื่องจริงตอนเนี้ยซับไทยก็ไม่ทำอ่ะ Schindler's List อย่างเงี้ยก็ไม่มีซับไทยนะครับ แล้วเขาจะเปิดตัวไทยทำไมเนี่ยเมื่อ แบบไทยซับไทยไม่ครบและ ใน Fan Page ยังมีหน้ามาถามว่าอยากให้เรื่องไหนมีซับไทยมันก็ควรจะมีทุกเรื่องไม่ใช่ว่าที่เอามาลงในแพลตฟอร์มเซิร์ฟเวอร์คนไทยนึกออกไหม เพราะไอ้สตรีมมิ่งอ่ะมันก็มีหลาย เซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกที่ก็มีหนังหนังเรื่องลงไม่เหมือนกันไง Netflix ก็มี Netflix ของต่างประเทศที่คนไทยอ่ะไม่สามารถดูได้ใช่ไหมพวกอนิเมะญี่ปุ่นเนาะ แต่ Prime Video มันก็มีของไทยแต่นะไม่มีซับไทยซะอย่างนั้นนะครับก็เลยเสียความรู้สึกอยู่อ่ะนี่บทนอกรอบไปเนาะไอ Continental คิดว่าคงมาลง Amazon Prime โดยไม่มีปัญหาเรื่องซับหรือเรื่องภาคไทยหรอกเขาน่าจะมีภาคไทยแหละ John Wick แต่ภาคเอมันก็มีทั้งภาคไทยซับไทยใช่ไหม แล้วท่านผู้ชมเกลียดไงกับ Continental คิดว่าตัวโทนซีรีส์จะมาจัดจ้านแบบไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ